แมวครับ แมวครับอะแมวครับภาษาเหนืออะ
อะไรนะ
ที่พี่ก้าวเคยให้สัมภาษณ์อะแมวครับถ้าเขาอยากเล่นด้วยมันอะไรสักอย่างอะ พี่ก้าวจำไม่ได้
ผมจำไม่ได้อะผมจำ
แมวครับ
แมวครับ
อ่า
อืมเอ็นดู
แมวครับ
เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องดูแลมันมากใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ เพราะว่ามันเอาแต่ใจเออเออเรา มันไม่อยากให้เรายุ่งกับมันหรอก
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
แต่เธอเหมือนแมวนะ
ใช่แต่เธอเหมือนแมวนะนพเก้า
ทำไมอ่ะ
เหมือนหมาโกลเด้นด้วยน่ารักอะ
อ่ะตกลงแมวหรือหมา
<laughs> เป็นทุกอย่าง
จูบหมาไปแล้วเมื่อคืน
โกลเด้นนะ
โกลเด้นอยู่นู่น
อืมอ๋อ
ตรงนู้นเป็นกระตุยเป็นกระต่ายอัพเหมือนกระต่าย
อัพมีคนบอกอัพเหมือนกระต่าย เป็นกระตุย
เก้าเก้าเก้าแต่ตอนเนี้ยอัพเหมือนดอลลาร์ backpack <laughs> แล้วก็ดังขึ้นอีก
ดังขึ้นอีก
ดอลลาร์ ตะลุยดินแดนมหัศจรรย์ กันยิ้มอยู่กันยิ้ม ดอลลาร์